ผู้ประท้วงในโรมาเนียชูป้ายสื่อถึงวันที่นาซีเยอรมันบุกโปแลนด์เท่ากับวันที่รัสเซียบุกยูเครน เปรียบเทียบว่าสิ่งที่ปูตินทำไม่ต่างอะไรกับฮิตเลอร์ กำจัดระบอบนาซี denazification คือเหตุผลที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยกมาใช้ในการบุกยูเครน
Тема моего выступления – события на Украине.
คำกล่าวอ้างนี้ถูกวิจารณ์ว่าปูตินกำลังบิดเบือนประวัติศาสตร์
И то, почему это так важно для нас, для России.
เพื่อประโยชน์ของตัวเอง ด้านผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์สงครามมองแนวโน้มย้อนรอยจุดเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่สอง
คือสิ่งที่ ปูติน ใช้กล่าวหา พวกยูเครนเนี่ยนะ ว่าเป็นนีโอนาซีแล้วก็เป็นข้ออ้างในการยกมาปราบเนี่ย จริงๆแล้วเป็นการกระทำที่ไม่ค่อยต่างจากสิ่งที่ พรรคนาซี ในสงครามโลกครั้งที่สองเคยทำมาก ในตอนนู้นน่ะ พรรคนาซีเนี่ยตอนที่จะบุกโปแลนด์นะฮะเขาก็กล่าวหาว่ามันมีการกดขี่ข่มเหงคนเชื้อสายเยอรมันในแคว้นดันซิกอะไรเงี้ยนะฮะของโปแลนด์แล้วเขาก็ใช้นี่เป็นข้ออ้างอ่ะบุกโปแลนด์นะฮะแล้วก็พอบุกโปแลนด์ปั๊บก็เลยวุ่นวายกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า สงครามโลกครั้งที่สอง
ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองสหภาพโซเวียตภายใต้การนำของโจเซฟ สตาลินเปิดปฏิบัติการบุกยึดกรุงเบอร์ลิน เมื่อธงค้อนเคียวโบกสะบัดบนอาคารรัฐสภาในเยอรมนี นับเป็นสัญลักษณ์ชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตรและการล่มสลายของนาซีเยอรมัน และสำหรับโซเวียตนี่คือมหาสงครามแห่งความรักชาติ และความภูมิใจในฐานะผู้กอบกู้โลกจากนาซี ช่วงสงครามเย็นสหรัฐและชาติตะวันตก รวมตัวตั้งองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือเนโต ท่าทีที่ปูตินมองว่าโลกตะวันตกตั้งป้อมปราการต้านรัสเซีย ปี 2014 การประท้วงยูโรไมดานต่อต้านการปิดทางเข้าร่วมสหภาพยุโรปของยูเครนนำไปสู่การปลดประธานาธิบดีวิกเตอร์ ยานูโควิชผู้นำสายสนับสนุนรัสเซีย จุดปมขัดแย้งในไครเมียและสงครามในดอนบาส ก่อกำเนิดอาซอฟแบทเทเลียนหรือกองพันอาซอฟกลุ่มชาตินิยมยูเครนที่จับอาวุธต่อสู้กับกองกำลังแบ่งแยกดินแดนที่สนับสนุนรัสเซีย กองพันอาซอฟใช้สัญลักษณ์คล้ายกองพลยานเกราะ SS ที่2 ดัสไรท์ของนาซี โฆษกกองพันอาซอฟเคยออกมายอมรับว่าสมาชิกบางส่วนมีแนวคิดนีโอนาซี เชื่อว่าคนขาวเหนือกว่าชนชาติอื่น และข้อกล่าวหาการก่ออาชญากรรมสงคราม ถูกหยิบยกไปเชื่อมโยงว่ารัฐบาลยูเครนสนับสนุนนีโอนาซี
แต่ถามว่าพวกนี้มีเยอะไหมอะไรเงี้ยพวกนี้เนี่ย มีประมาณสัก1,000 คนนะฮะซึ่งถ้าเทียบกับไอ้ National Guard ของยูเครนเนี่ยมันมี 46,000 นะฮะ ก็คือมีแค่1 ใน 46อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ถ้าเทียบกับทหารทั้งหมดของยูเครนเนี่ยมีประมาณสัก400,000เนี่ยพวกนี้มันก็มีประมาณสักเท่าไหร่อะ 1% อะไรเงี้ยนะฮะของทหารยูเครนนะฮะ แต่ว่า somehow เนี่ย การกระทำของพวกนี้นะไม่ว่าจะเป็น war crime หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ได้รับการสิ่งที่เรียกว่า exaggerate จากสื่อรัสเซีย พอเข้าใจไหมฮะก็คือ ตอนที่ปูตินเนี่ยใช้คำว่านีโอนาซีแล้วจริงสื่อรัสเซียเนี่ยก็ใช้คำว่านาซีเยอะนะฮะในการกล่าวหาว่าไอ้พวกยูเครนเนี่ยมันช่าง ชั่วร้ายเหลือเกินนะฮะคือ การที่ รัสเซียเขาจะอ้างความชอบธรรมในการเข้าไปยึดดินแดนดอนบาสได้เนี่ย ก็เขาก็จะใช้ narrative ที่ว่าดินแดนดอนบาสเนี่ยจริงๆเนี่ยมีคนที่เชื้อสายรัสเซียอยู่เยอะแล้วก็คนเชื้อสายรัสเซียเนี่ยกำลังถูกกดขี่อยู่โดยกลุ่มที่ว่ามี อุดมการณ์นีโอนาซี นะเขาไม่ได้เข้าไปยึดนะแต่ว่าเขาเข้าไปช่วยปลดปล่อยให้คนท้องถิ่นเนี่ยที่ถูกกดขี่โดยไอ้พวก รัฐบาลหรือกลุ่มของชั้นปกครองที่ว่ามีความเป็นนีโอนาซีเนี่ยไปปลดปล่อยออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ narrative เขาจะเป็นประมาณนี้นะฮะ
อาซอฟแบทเทเลียนมีกำลังพลราว 1,000 คน คิดเป็นส่วนน้อยเมื่อเทียบกับกองกำลังของยูเครน ด้านผู้แทนกองพันอาซอฟ ออกมาปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับลัทธินาซี ย้ำว่าเป็นการต่อสู้เพื่อยูเครนเท่านั้น ความพยายามของปูตินวาดภาพโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนและรัฐบาลว่าเป็นนาซีถูกวิจารณ์อย่างหนัก เพราะเซเลนสกี้เองเป็นชาวยิวและครอบครัวของเขาเสียชีวิตในเหตุการณ์โฮโลคอสต์ การใช้วาทกรรมแบ่งแยกด้วยแนวคิด ศาสนา เชื้อชาติและดินแดน เลือกสิ่งที่ชอบ คิดว่าใช่ ไปขยายต่อสร้างความชอบธรรม เดินเกมข่มขู่คู่ตรงข้าม ล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญ จุดชนวนสงครามในอดีต ผู้เชี่ยวชาญมองว่าความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยในสถานการณ์ตึงเครียด อาจจะนำไปสู่หายนะที่ไม่มีใครอยากเห็น ชลันทรโยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน